ในฉากหลังของการเมืองไทยที่เต็มไปด้วยความตึงเครียดและการต่อสู้เพื่ออำนาจรัฐธรรมนูญก็กลายเป็นสนามรบใหญ่ที่ทุกฝ่ายพยายามจะแก้ไขเพื่อให้ได้เปรียบ แต่คุณรู้หรือไม่ว่าการแก้รัฐธรรมนูญในยุคนี้ไม่ได้เป็นแค่กระบวนการทางกฎหมายเท่านั้น มันคือเกมการเมืองที่เต็มไปด้วยการประลองกำลังและกลยุทธ์ลับที่อาจทำให้ประเทศเปลี่ยนแปลงไปอย่างสิ้นเชิง ซึ่งเรื่องนี้เองที่หลายคนอาจมองข้ามไป คอลัมน์ นโยบายการเมืองบุคคลและเวทีประชาชน ลองนึกภาพดูสิการแก้ไขรัฐธรรมนูญในสมัยรัฐบาลภูมิใจไทยนั้นเกิดขึ้นตามข้อตกลงโมอที่ทำไว้กับพรรคประชาชนเพื่อปรับปรุงมาตรา 256 และเปิดโอกาสให้มีสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญ หรือที่เรียกสั้นๆว่าสสร ซึ่งเป็นตำแหน่งสำคัญที่มาเตรียมรัฐธรรมนูญใหม่ให้กับประเทศ แต่เพียงแค่ในขั้นตอนแรกที่เรียกว่าขั้นรับหลักการก็เกิดการต่อสู้อย่างดุเดือดแล้ว ก่อนอื่นมาดูผลโหวตในรอบแรกกันร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมจากพรรคเพื่อไทยถูกปฏิเสธเพราะได้คะแนนเห็นชอบจากสมาชิกวุฒิสภาหรือสวไม่ถึง1ใน3ของทั้งหมดซึ่งตามรัฐธรรมนูญ 2560 ต้องมีอย่างน้อย 66 เสียงเพื่อให้ผ่านขั้นตอนนี้แม้ว่าร่างของพรรคเพื่อไทยจะได้รับการสนับสนุนหลักการจากสมาชิกรัฐสภา 521 เสียงซึ่งเกินครึ่งหนึ่งแต่เมื่อดูเฉพาะสวก็ได้แค่ 60 เสียงเท่านั้นขณะที่ร่างของพรรคประชาชนได้รับการสนับสนุนหลักการถึง568 เสียงไม่เห็นด้วย 10 เสียงงดออกเสียง 74 คนและมีสวลงคะแนนทั้งหมด 108 เอ สียองซึ่งมากพอที่จะผ่านเกณฑ์1ใน3และร่างของพรรคภูมิใจไทยก็ได้รับการสนับสนุนหลักการ 629 เสียงเกินครึ่งหนึ่งเช่นกันโดยมีสว167 เสียงซึ่งก็ผ่านเกณฑ์1ใน3ได้สบายๆและนี่ก็คือจุดที่หลายคนอาจมองข้ามไปเพราะในเกมโหวตนี้พรรคเพื่อไทยคาดการล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำว่าร่างของพวกเขามีโอกาสสูงที่จะถูกคว่ำดังนั้นพวกเขาจึงเตรียมแผนสำรองไว้อย่างรัดกุมหากไม่ถูกคว่ำก็ดำเนินการต่อไปตามปกติแต่หากถูกคว่ำก็จะยกย้ายเสียงสนับสนุนไปยังร่างของพรรคประชาชนเพื่อใช้เป็นร่างหลักและแผนนี้ก็เกิดขึ้นจริงตามที่คาด เมื่อร่างพรรคเพื่อไทยถูกคว่ำแล้วก็ถึงคราวที่ต้องตัดสินใจว่าจะนำร่างของพรรคประชาชนหรือพรรคภูมิใจไทยมาใช้เป็นร่างหลักสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจากพรรคประชาชนชื่ออดิศรเพียงเกตก็ลุกขึ้นสนับสนุนอย่างแข็งขันให้ใช้ร่างของพรรคประชาชนทันที ทำให้ต้องมีการเสนอญัตติและลงคะแนนด้วยวิธีการขานชื่อสุดท้ายที่ประชุมก็ตัดสินใจใช้ร่างของพรรคประชาชนเป็นร่างหลักด้วยคะแนนเสียง300 ต่อ 287 เสียง แต่เดี๋ยวก่อนแต่ here's where it gets controversial เพราะเมื่อร่างรัฐธรรมนูญเข้าสู่การพิจารณาในคณะกรรมาธิการวิสามัญที่มีสมาชิก 43 คนก็เป็นการประลองกำลังรอบที่ 2 ที่อาจพลิกสถานการณ์ได้ ฝ่ายรัฐบาลในกรรมาธิการประกอบด้วยพรรคภูมิใจไทย 4 คนพรรครวมไทยสร้างชาติ 2 คนพรรคกล้าธรรม 2 คนพรรคพลังประชารัฐ 1 คนรวมกับสวสีน้ำเงิน 10 คนรวมเป็น 19 คนขณะที่ฝ่ายค้านที่ไม่มีตำแหน่งรัฐมนตรีในรัฐบาลมีพรรคเพื่อไทย 9 คนพรรคประชาชน 9 คนพรรคประชาชาติ 1 คนพรรคประชาธิปัตย์ 2 คนพรรคชาติไทยพัฒนา 1 คนและสว.
อิสระ2คนรวม24คนสัดส่วนเสียงใกล้เคียงกันมากทำให้การเสนอญัตติในชั้นกรรมาธิการนี้อาจตัดสินชี้ชะตาด้วยปัจจัยเล็กๆเช่นการขาดประชุมการลาป่วยหรือการมาสายซึ่งอาจทำให้เกมพลิกไปฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งได้ทุกเมื่อ แหล่งข่าวจากพรรคเพื่อไทยเปิดเผยว่าพวกเขารู้ล่วงหน้าว่าร่างของตัวเองอาจไม่ผ่านจึงต้องเตรียมแผนโยกเสียงไปให้พรรคประชาชนเพื่อให้พรรคประชาชนสามารถขี่คอพรรคภูมิใจไทยที่ไม่ค่อยแสดงความต้องการแก้รัฐธรรมนูญมาก่อนหน้านี้และเชื่อว่าอาจนำไปสู่ความล้มเหลวในวาระที่3หรือแม้แต่การร้องเรียนต่อศาลรัฐธรรมนูญเพื่อให้พิจารณาว่าขัดต่อรัฐธรรมนูญหรือไม่ซึ่งอาจทำให้ร่างรัฐธรรมนูญถูกคว่ำอีกครั้ง นี่ก็เป็นอีกจุดที่อาจจุดประกายความเห็นต่าง เพราะหลายคนอาจโต้แย้งว่าการที่พรรคเพื่อไทยเลือกที่จะไม่ต่อสู้จนสุดทางในร่างของตัวเองและโยกไปสนับสนุนฝ่ายอื่นแทนที่จะรักษาตำแหน่งในกรรมาธิการนั้นเป็นการประลองกำลังที่แสดงถึงความเกลียดชังระหว่างพรรคภูมิใจไทยกับเพื่อไทยอย่างเปิดเผยยิ่งชีพอัชฌานนท์ผู้อำนวยการในลอมองว่าเหตุการณ์นี้เป็นการประกาศตัวว่ากลุ่มเหล่านี้ไม่ชอบกันและแม้จะรับร่างของพรรคเพื่อไทยหรือไม่ก็เสียหายไม่มากเพราะพรรคเพื่อไทยยังได้ที่นั่งในกรรมาธิการ9ที่นั่งเหมือนเดิมในทางกฎหมายระ ห้างไหนที่ได้เป็นหลักก็ไม่ต่างกันมาก เพราะในวาระที่2สามารถเปลี่ยนแปลงได้ทุกประเด็นและเสียงในกรรมาธิการจะสูสีมากถ้าพรรคแดงช่วยพรรคส้มในการโหวตก็อาจสูสีทุกครั้งใครป่วยหรือขาดก็อาจแพ้ได้ ดังนั้นไม่ว่าจะเลือกร่างไหนความแตกต่างก็ไม่มากและโอกาสที่สสรจะไม่มาจากการเลือกตั้ง 100% ก็ยังมีอยู่ ยิ่งชีพยังอธิบายเพิ่มเติมว่าเหมือนเป็นการวัดกำลังทางการเมืองที่เสียงของฝ่ายน้ำเงินสวและฝ่ายแดงส้มใกล้เคียงกันแต่การแข่งขันจริงๆยังไม่เกิดขึ้นทำให้ยังไม่ทราบว่าฝ่ายไหนจะได้เปรียบ แต่คาดว่าฝ่ายแดงส้มอาจต่อกรกับฝ่ายน้ำเงินได้เพราะพรรคแดงต้องการให้สสรมาจากการเลือกตั้งโดยตรงเพื่อให้แน่ใจว่าคนของพวกเขาได้ตำแหน่งนี้เช่นถ้าไม่มีสสรจากการเลือกตั้งเลยพวกเขาก็ไม่รู้ว่าจะได้คนของตัวเองมาเป็นสสรได้อย่างไร ดังนั้นพรรคแดงก็ต้องผลักดันให้มีสสรจากการเลือกตั้งบางส่วน และนี่ก็คือส่วนที่หลายคนอาจไม่รู้ เพราะเกมการแก้รัฐธรรมนูญเพิ่งเริ่มรอบแรกแต่ก็มีเสียงกระซิบจากผู้มีอำนาจในทำเนียบรัฐบาลให้จับตาดูโมเดลของคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญจากร่างพรรคประชาชนที่เสนอให้กรรมาธิการ 35 คนมาจากการเลือกตั้งโดยตรงก่อนที่สมาชิกรัฐสภาจะเลือกเพิ่มเติมซึ่งอาจนำไปสู่ปัญหาในที่สุด ในฐานะผู้ที่ติดตามการเมืองไทยคุณคิดอย่างไรกับการที่พรรคต่างๆใช้กลยุทธ์โยกเสียงแบบนี้มันเป็นการต่อสู้ที่จำเป็นเพื่อความก้าวหน้าของประเทศหรือเป็นการแสดงความอ่อนแอทางการเมืองคุณเห็นด้วยหรือไม่ที่พรรคเพื่อไทยเลือกที่จะไม่ยึดติดกับร่างของตัวเองและโยกไปสนับสนุนฝ่ายอื่นเพื่อความได้เปรียบในอนาคตหรืออาจมีมุมมองอื่นๆที่เราไม่คาดคิด มาแชร์ความเห็นของคุณในคอมเมนต์กันเถอะเพื่อให้การอภิปรายนี้มีสีสันมากขึ้น